ขวาซ้ายซ้ายซ้ายทางไหนครับซ้ายทางซ้ายหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันเยอะแปดเก้าสิบ บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายเซแล้วเซแล้วเซแล้วนี่คือนี่คือคือสวิงสวิงไม่ลง
บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาถึงกับพี่ชายอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ว่างๆพาพี่ๆทีมงานมาออกรอบกันครับผม วันนี้อยู่ที่สนามอะไรครับพี่
สนามพามซิตี้คลองสิบห้าครับ
พาม ก็รายงานตัวแล้วกันว่าคนนี้
สวัสดีครับผมผมหนึ่งปิงครับผมหนึ่งปิงครับเข้ามาคลองสิบห้าจะมีสวนผลไม้สวยงามมากมาก
ถ้าใครๆจำได้ วันนั้นถ้าถ้าพี่ๆเขาจำได้ก็เรามาเล่นพาห้ากันที่นี่
ใช่ครับ
ครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องเบอร์ดี้เบิ้ลเบอร์ดี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ครับ แล้วก็นู่นคนนู้น
คนที่ได้วันนี้จะมาเอาคืน
มา
แต่
คนนี้ อ่ะ
สวัสดีครับ ผมพี่ตองนะครับนะครับ
เปิดหน้าให้สาวๆเขาดูหน่อย
สาวๆ
ไม่ได้เดี๋ยวเมียด่า
<laughs> โอเค
แล้วก็นี่ครับนี่ในหัวในหัวเรา
สวัสดีครับ ผมชื่อตะเดะนะครับ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันมาติดตามกันว่าเราจะเล่นเกมอะไรกัน
ครับ โอเค
เพราะว่าตอนนี้พี่พี่ชายเองก็ยังคิดไม่ออกเลยครับว่าจะพาพี่ๆเขาสนุกอะไรกัน เดี๋ยว
เริ่ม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 ตรงนี้เลยไหมพาสามนี่เลย ปีปีที่แล้วปีที่แล้วปีหกสี่ก็ก็เริ่มเริ่มพาสตาร์ทอยู่ที่พาสาม
ฝาห้า
โอเคงั้นเรามาเล่นพาสาม
อืม
หาเบอร์ดี้พาสามแล้วกันครับผม
โอเคครับ
ถ้าใครไม่ได้เบอร์ดี้ก็ทำโทษเหมือนเดิม
โอเค ปั่นจักจักรยาน
ปั่นจิ้งหรีด
โอ้แล้วโอเค ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ
สิบสิบรอบห้ามโกงอีกนะ
เออไม่เป็นนับหนึ่งนับสองนับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้ใครขึ้นก่อนก็ขึ้นเลยครับผม
โอเค โอเคครับ
พี่เอกขึ้นไปแล้ว
นี่
อย่าโกงกูนะ
มีท่านมาอยู่ในรถ วันออนต้องพาถ้าไม่พานี่ปั่นจิ้งหรีด ถูกตัวมะ
แล้ว
อ่ารีเวิร์ดปั่นจิ้งหรีดไม่เกี่ยวกันนะคนละคนละคอยคนละ step โอเค
ก็คน step คนละ step
อืม
อืมพูด ลุงลูกกอล์ฟแทบแตก ฮึบ
ครับ
โอ้โห
เลี้ยวเข้าไปหาธงแล้ว
เหรอ เลย
จะลงแล้วนะ
เลยอีกแล้วโอ้ยวันไม่ใช่
ยอมไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย คนนี้มันขึ้นหน้ากล้องอย่าเอากล้องมาถ่ายยิ่งยิ่งมีกล้องก็ยิ่งถ่ายดีนะ
เนอ
เฮ้ยฮะ
โอเคเพื่อนๆมาลุ้นกันครับผม ก็ถอยเหล็กชุดใหม่ครับ
ทะลุนั่นน่ะทะลุไหม
ก็ ลงสนามครั้งแรกมาดูกันว่า
เห็นไหม
จะทำเบอร์ดี้หลุมนี้ได้หรือเปล่า
เลย ไม่ออนเนาะ ไม่นั่น
โอ้โหโดนหัวลูก
ทำการบ้านมาดี
เฮ้ยจะลงนะอย่าลงนะโอ้โห
เราต้องจับ
เยี่ยมน้ำหนักดีน้ำหนักดี
โอ้โห
ไปไป
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พารอดครับ รอดอีกแล้ว
ผมกินผมก็มึนแล้ว เรื่องสุดาเปิดแล้ว
เอาธงออกไหม
เยี่ยมว่ะเยี่ยมว่ะ
ทางลงนี่หว่าแค่นี้
ทางลงค่ะ
เออ
วอแล้ววอแล้ว อ้าวข้ามแล้ว
อยู่ไหนไม่รู้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปกันที่ยังไม่ไป โอ้โห
ไม่ใช่เจ็ดเหรอเจ็ดว่าแค่นี้
ทำไมต้องยัดเยียดให้
หลุมสอง
แรงจังเลยพ่อ แขนมาเยอะจังเลย
พาดิ
เดี๋ยวพ่อ
ค่ะ
อื
โอ้โห
มอร่อยเลย
ลอยเลยพัด partner เราต้องพานะไม่ได้ไม่ได้บีบบังคับนะแต่ต้องพา
ตอนหลุมหนึ่งใครบอกว่าตีเหมือนต้องเล่นเหมือนโปร
อ๋อตอนนี้ยังเกินอยู่
เอ้ยไม่ใช่เล่นเล่นเหมือนทัวร์
ลุงลุงพัดเบอร์ดี้ไม่ใช่เหรอ
พัดเบอร์ดี้อะไรแล้ว
พัดอะไรอ่ะ
ทะลุไปแล้วพัดโบกี้
หลุมแรกจะเล่นเหมือนทัวร์ไปไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะโบโบกี้กินหลุมต่อใช่ โอ้โหแล้วเนี่ย พาไปไหนไม่รู้
โอ้ยมันกระโดดกระโดดตรงนี้ติ๊กติ๊กติ๊ก
พาไปไหนต้องตองมันทำไมไป
เดี๋ยวเรา
อเมเจอร์
เดี๋ยวเราต้องหมุนหมุน
ของพี่หนึ่งตรงใช่ไหม
ฮะ
ปั่นจิ้งหรีดเมื่อกี้สิบรอบนะ
ตรง
ได้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงไปขวา
ตบตรงนี้เลย
ถ้าแรงหลุดเลยนะ
เห็นพี่ชัย ตอนแรกตรงเหมือนกัน
ฮึบ เฮ้ย
ทำทำไงนะ
โอเคครับ
ไม่ทำทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
จาก ทำอย่างงี้อย่างงี้
ทำไง
เงี้ยวะ งี้วะหรือไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดิ
อย่างงี้อย่างงี้อ่าอย่างงี้
โอเคโอเค
โอเคครับเมื่อกี้หลุมพาสามเราก็ไม่ได้พากันสองคน
ไม่ได้พาได้โบกี้ใช่ไหม
ผมผมก็โบกี้เหมือนกันครับผม
อ่าจบที่สี่นะครับ
จบสี่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบ
รับผิดชอบทำโทษไป
ต่อกฎกติกานะครับ
สิบครั้งนะอย่าโกงนะโอเคครับ
สิบสิบครั้งสิบครั้ง
หนึ่ง สองเฮ้ยมันต้องจับหูด้วยนะ
สาม
สาม สี่
รอบหนึ่งสามเลยสี่
ห้า หก
รอบหนึ่งสามเลย
แผ่นดินเจ็ดแปด เก้า สิบสิบไปทางไหนวะ
ต้องเจ็บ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 ที่มือกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเจ็บที่มือกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บที่มือกล้อง จับประคองไว้ก่อน เดี๋ยวจับประคองไว้ก่อนเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
โอ้โหไม่ไปเลี้ยวเลยว่ะ
มาถึงหลุมแปดพาสามแล้วครับหลุมนี้ก็เหมือนเดิมกับเหมือนกับหลุมที่สี่นะครับ หนึ่งวันออนต้องพา ทุกคนต้องมีพาใครไม่มีพาปั่นจิ้งกรีดจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เราก็วนมาถึงหลุมแปดนะครับผมหลุมแปดพาสามของ
กลาง กลาง
สนามพายซิตี้ครับ แล้วก็มาลุ้นกันด้วยกันครับว่าหลุมนี้ใครจะทำพาได้อีกหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ เออ ถ้าพูดภาษาสุภาพเราก็แทบอาเจียนครับผมไปเดี๋ยวเจอกันครับผม โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง
ไม่อ่อน
สวยงามตามท้องเรื่อง
ล้อหล่อ ล้อหล่อเมื่อกี้ปั่นจิ้งหรีดหรือยัง โอ้โห คนนี้ลงเหล็กตายเลย กูตาย
คนที่ตีวัววัวตายอ่ะ
กูตายตีตีไม่ใช่วัวควายก็ตาย
ทำไมตีเด็กก้าวไกลจัง
ก็ถูกแล้วพี่ตีเหล็กแปด
มาลุ้นกันครับเพื่อนๆ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปดักฉีก
ร้อยห้าสิบเหล็กเก้าครับผม
อ่า
หลุมที่แปด
โอ้โห
สวยครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ไม่น่าท้าชน
ช้านะอย่าเพิ่ง
ร้อนวิชาจริงๆ เออว่ะ
ได้อยู่ปะ
หลุมนี้ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่ชอบคนมือกล้องด้วย
อ๋อ กิตติมศักดิ์นะคะ
กิติมาศักดิ์หลุมนี้สุดยอดกินเร็วมากตีเหล็กเก้าวันออนทะลุ
ผลงานเป็นไงครับ
มันไม่ไม่ดีฮะ
ผลงานเป็นไง
ผลงาน
ครับ
ผลงานดีครับแต่กรีนไม่ดีวันนี้
ไม่วันนี้ก็ช็อต
ช็อต
ลุ้นลุ้นพาได้ไหมครับ
ลุ้นลุ้นพาแต่แต่เหนื่อยหน่อยนะครับ
ลุ้นพา ผมว่าน่าจะต้องโดนแล้วแหละ
แล้ว ยังโดนอีกแล้ว ผมไม่ไม่ออนก็ไม่มีปั่นนี่ ไม่มีใครออนถ้าวันออนน่ะที่คุยกันน่ะ
ไม่พาก็โดนนะดิ
ไม่พาก็โดนครับผม
อ๋อเหรอ
ครับอย่าโกงนะครับ
เลย
พี่ๆเขาดูอยู่นะครับผม
เอาเลย ดูโอเค งั้นเราได้ตั้งใจพัด
เพื่อนๆถ้าเกิด ลุงหนึ่งไม่ไม่พาเฮเลยนะ
เราได้ตั้งใจพัด ได้ตั้งใจพัดอ้าว
เดี๋ยวกูยืนก็รอแช่งอยู่ตรงเนี้ย
ยืนรอแช่งโอ้โห ตรงนี้แม่ขี้กากปากหลุมด้วย
เดี๋ยวผมจะแช่งพี่ตองอีกคนหนึ่งครับเพื่อน
โบโบโบกี้ทั้งกวนเนี่ย เพราะลายนี้ดูดูแล้วโบกี้ทั้งกวน
เฮ้ยเฮ้ย
มาอีกมาอีก
มีเพื่อนแล้ว
โบกี้ทั้งกัวแหละดูแล้วอ่ะ
พี่เน่มี
เอาธงออก
แล้ว
เอาธงออก
ลุ้นเพื่อนอีกคนนึง
เดี๋ยวมาลุ้น
ลูกนี้นะครับไม่สนใจเงินที่จะเสีย
นี่สนใจถึงจะเสีย
เอาความสะใจอย่างเดียว
ไม่สนใจเงินที่จะเสียแล้ว
โอเคกล้องพร้อม
พร้อม
เอาคารูไว้เลย คารูไว้เลย
เย้
รู้เลยว่าลาย
แข่งกันมาเยอะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ตกโน่นที่เอกอะไปโน่น
ขวาในครับ
ได้ไงอะ เจ้าของกล้องคนเดียวที่มีสิทธิ์โบกี้ชนกัน ไม่โดนแล้ว
เฮ้ยรอด
เย้
โดนเลย
รอดครับ
โอ้เขามีสอดเว้ย
มันมันเป็นความสะใจครับผม
นับนับ
เอ้าลอยคนหนึ่งก่อนครับ
พร้อมๆกันทำเป็นทีมเลยข้าวแถวเรียงเรียงกระดาน
ออกนู่นนู่นของมึง
ไม่มีคนไม่เป็นไรอยู่บนกีนี่แหละโอ้
เย้
โบกี้อยู่แล้วคนนี้
เฮ้ยลูกสองลูกนี่ลูกใครเนี่ยลูกหนึ่ง ได้มาสองลูกเลย
ครับเพื่อนๆสะใจมากครับผม
เราต้องเก็บโบกี้ให้ได้นะ
มี มีลุงหนึ่งพี่ตองพี่เด้
เอกมานี่มานี่มานี่มามายืนข้าแถวเรียงเลย
เอาให้อาเจียนกันเลยทีเดียว
เหลือไม่เล่นเหรอ
เอ้า รับผิดชอบครับผม
ก็นี่กำลังรอรอทีมอยู่รอลูกทีมอยู่เพื่อสะบัดออกห้าอีก นั่นไงนั่นไง มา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 ยืนกันทำมา
เอ้า
มันลายซ้าย
มาเลย
มาเลยยืน
มาเลยพี่เด้
นับนะ
เดี๋ยว จบปุ๊บใครยืนได้นิ่งสุดถือว่าชนะนะใครยืนได้นิ่งสุด
ยังไงวะยังไงวะ
เดี๋ยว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 
อย่างนี้
จับหูจับหูด้วยครับใช่ครับจับหูด้วย
หมุนซ้าย
หมุนซ้ายเหรอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเย้ความสะใจ
นั่นไปตีเนี่ยไอ้ยักเพี้ยนเหรอ รับหนา บอกให้รับเหนียวเนี่ย ไอ้เบอร์ตีเหล็กแปดกูไม่นู่น
อิน โอ้ไม่เหนียวเลย
หินเจ้าเล่ห์จริงๆดูดิ
เอ้ยพาแล้ว
สวย
โอเค
สวย
ยอดเลย
สามออนสามพัด
เฮ้ยแช่ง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 
แข็งเหรอใจแข็งนะคนนี้
มันก็อ่อนหมดแล้วครับ นั่นแน่ไปทางนู้นครับ
เฮ้ย
ไปแล้วแน่แน่มันไปทางนู้นครับ
ไม่มี โอ้โหดอเหมือนกันอันนี้ดอเล็กดอใหญ่
ดอเล็กคนนี้ดอเล็ก
ดอเล็ก
ไม่ตายว่ะ
โอเคครับเพื่อนๆนี่ก็ วนมาถึงหลุมสิบสาม lucky number ครับผมแล้วก็เป็นพาสาม พาสามยาวครับ เราตีหมุดน้ำเงินใช่ไหมพี่ตอง
ใช่ครับใช่ครับ
ร้อยแปดสิบหกหลา ร้อยแปดสิบหกหลานี่ถ้าทำพาก็ถือว่ายากมากเลยนะครับผม
ใช่ดูแล้วน่าจะรอดกันยากนะครับผม
เออสงสัยจะ ตายหมู่
<laughs> ตายหมู่แน่นอนผมคิดว่า
เดี๋ยว พี่ตอง
คิดว่าน่าจะตายหมู่
ได้ไหมพี่ว่าทำได้ไหม
ผมคิดว่าใกล้เคียงนะ
แต่พี่ไม่น่าจะใกล้เคียงนะ พี่รอบรับสารภาพโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้น
ดู
ดูกันที่กรีนดีกว่า
เนี่ยเหล็กห้าเนี่ยไม่รู้จะ
กินข้าว
คนนี้ก็น่าจะโดนไปหนึ่งหน่วยแล้วแหละ
ยังไม่เข้าเลยนะนะ
ไม่เข้า
ตียัง
เออลายดีแล้วไม่ดอ ยักเกินด้วยต้องตีเหล็กห้า ต้องตีเหล็กห้า
เฮ้ย
โอ้
โอ้
สวยบ้านในหัว
หน้าตาย
ตะโกนทำไม
หน้าตาย
เกมเพื่อนเดี๋ยวมาดูพี่ชายตีหลุมพาสามร้อยแปดสิบหกหลา
บุรีอยู่ในบุรี
ใช้ยูห้าครับ
สี่ร้อยสี่เหล็กห้า
ถือว่าหลุมนี้ได้แค่ออนนะ ออนก็ดีใจแล้วเนี่ย
โอ
โอ้
้ เฮ้ย
ดอ
ตกซ้ายดิ
ระยะดีนะเนี่ย
โอ้ไปที่เดียวกันหมดเลย
เลยไปแล้ว
อยู่ตรงป้ายโฟอินวันนะคะ
มาดู
ถอดถุงเหล้ากินเหล้าแล้วกูตีไม่มีพาเลย
พี่ตองออกเหล็กเลยครับ
ห้าครับ
เหล็กห้า
โอ้โห
โอ้โห
จบเลย
สองคัน
หลุมนี้มีปวดหลังกันทุกคนครับ
นะ
หลุมนี้มีปวดหลังกันทุกคน
เหรอ อย่าเพิ่งนับศพสิเดี๋ยวไปคิด
นี่ดีกว่านี่ดีกว่า
ว้า ว
นี่ดีกว่า
ดีกว่าอีกลูกจมด้วยนะเนี่ย
นี่ดีกว่า
โอ้เวทปิงมันดีนะ
ถ่ายไม่ทัน
เนี่ย
มันบีบลงกันทั้งนั้นเลย
มีโอกาสได้พากันครับเพื่อน อยู่ที่พัดละหลุมเนี้ยอย่างน้อยกูก็จะรอดอีกแล้ว แต่พัดลงกูก็รอด
อยู่ที่ลูกนี้ ปีนนุ่มโยนโด่ง
จะเอสั้นไปหรือเปล่าจ๊ะ
สั้นแล้ว โอ้
สั้นไปหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ดีมาก็โยนมาอีกทีนี่ไหม โยนโด่ง
สั้นไปหรือเปล่าจ๊ะ
สั้นจู
เลิกเปลี่ยนลูกใหม่ก็ที
ไม่เงียบจ้ะ นุ่ม นะนุ่ม
ไม่ง่ายไม่ง่าย ไก่แต่ไม่ง่าย
สี่ออน
โอเค
สีอ่อนชนไป
พี่ตองก็รายงานเพื่อนๆด้วยเป็นไง
<laughs> สี่ออนครับ
โดน
หายไปแล้วลูกหาย ได้เลิกเปลี่ยนลูกใหม่ตีลูกเดียวมาตั้งสิบกว่าหลุมแล้วโอ้
เฮ้ย
ลูกมันพังแล้วก็เลยเปลี่ยนลูกใหม่ครับ
โอเค วิสัยทัศน์ดีไม่เลี้ยวเว้ย
<laughs>
เอาธงออกต้องเน้นในหลุมนี้ต้องพาให้ได้
เอา ขอโทษ เหยียบลายซะแล้ว
ไม่คนอื่นเหยียบเยอะแล้ว
ตอง มานี่มานี่มานี่ มาแช่งกันมา
โบกี้ครับ ลุงกี่ออนเนี่ยสองออน
ลุง เดี๋ยวถ้าเราไม่ลุงไม่ลงเราเฮ่เลยนะ
เฮได้เลยลูกนี้
เฮ่
เฮได้เลย บอกได้ได้เฮได้เลย
กูสะใจกูแกล้งลุงได้อีกแล้
บอกว่าเฮได้เลยเพราะว่ามันไม่เลี้ยวอ่ะ
ว
เฮ้ยมันนุ่มหน้าฟูมากเลยนะ
สี่
หน้าฟู
เฮได้เลย
พี่ได้ไปพัดอะไรครับ
นี่
โอเค พี่ก็จบข่าว
เฮ้ยเยี่ยม
สี่โบกี้โบกี้ชนไปแล้ว
บุกี้
คนนี้พัดพาคนเดียว
เกินหนึ่ง
โอ้ลูกพี่ก็พายเนี่ย
ลุงลุงต้องมาอยู่ใกล้หลุม ฮะอยู่ใกล้หลุม
นะครับเพื่อนเรามาช่วยลุ้นพี่ชายด้วยครับว่าพี่ชายจะเซฟพาได้หรือเปล่า
เฮ้ยพี่ชายจะรอดจะรอดอีกแล้วเหรอ
ลุงพาแล้วเหรอ
ถ้าพี่ชายเซฟพาได้หลุมนี้ก็รอดนะครับ
อี อายะอายะตั้งพัตเตอร์เดี๋ยวดูก่อน
ทุกคนรอแช่งกูอย่างเดียวเลย
โอ้พัตเตอร์เปิดเปิดแล้ว
เอ้ยจะไปพูดสิ
จริงๆ เปิด
เอาอยู่สิอยู่สิอยู่สิ
พัดตัวลม
โอ้
บอกพัตเตอร์ ดูปัดโทปะ
ตอนแรกอะพัตเตอร์วางถูกอยู่แล้ว
อืม
พอลุงบอกว่า เปิดอะ
เออ
ในใจเลยอกเข้าใช่ไหมไม่งั้นพอดีเลยเมื่อกี้
แล้ว ไหนอ่ะ ตรงไหน
ไม่รอดสักหลุมนึง
ตรงไหน
นี่ทางนี้หันแสงมาทางนี้
ไม่รอด
ห่างกันหน่อยห่างกันหน่อย
เอาเลยค่ะ
เกมเพื่อนเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมจะรอดแล้วแต่ว่ามีเสียงนกเสียงกางงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอยู่
เอานับนับนับเร็วหนึ่งมาเร็ว
เฮ้ยเอา
หมุนซ้าย
ซ้าย
หมุน
ซ้ายหรือซ้าย
หรือขวาเลย
หมุนเมื่อเมื่อกี้หมุนหมุนขวาหมุนขวา
หรือขวา เอาขวาหนึ่ง สอง สาม สี่
สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้ยบ้านเลขที่อยู่ไหนวันนี้
โอ้ย ตายตาย เมาแดดยังไม่พอ โอ้
เออไม่กูไปไม่
ดีดีดีนี่ สวัสดีครับวันนี้กวนเฮฮาพาเพลินสนุกมากครับวันนี้มาเจอถึงหลุมสิบเจ็ดพาสามหลุมสุดท้ายนะครับ ตีสนุกมาก วันนี้ happy ที่สุดแล้วค่อยเจอกันทริปหน้า
โอเคครับมาหลุมสุดท้ายแล้วนะ ร้อยแปดสิบก็ลองดูครับว่าจะรอดหรือจะร่วง
ครับก็สำหรับหลุมสุดท้ายพาสามรอบนี้ผมผ่านมาสามหลุมผมหมุนทั้งสามหลุมเลยนะครับ <laughs> ก็ไม่มีแล้วนะหลุมพาสามที่นี่จะจบแล้วถ้ามีก็คงเจออีกแน่นอน <laughs> ก็เอาเป็นว่าวันนี้สนุกมากครับแล้วก็ฝากติดตามช่องในช่องนี้ด้วยครับซึ่งเป็นชื่อช่องของ YouTube ชื่อช่องว่า
ตีกอล์ฟตกปลาพี่ชายพาเที่ยวครับผมครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีช่อง TikTok ฝากให้ติดตามอีกช่องหนึ่งที่กำลังมาตอนนี้ก็คือช่อง
ช่องเดียวกันเลยครับตีกอล์ฟตกปลา
ช่องเดียวกันเลยชื่อเหมือนกันเลยนะครับตีกอล์ฟตกปลาพี่ชัยพาเที่ยวนะครับใครอยากร่วมแจมร่วมสนุกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ
ครับผม ใต้คอมเมนต์มาได้
ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับข้างล่าง
ก็จะมาแต่เราจะไม่ได้เน้นเรื่องซีเรียสกอล์ฟนะเล่นแบบต้องต้องคนที่แบบตีสนุกนะถ้าซีเรียสเราก็ไม่เอานะครับผม
ใช่คือพูดได้ว่ามาผมมาปุ๊บจอดรถต้องหัวเราะก่อนเลยถ้าไม่หัวเราะ
ครับผม
<laughs> เราออกไม่ได้นะครับ นี่ <laughs> ขอหัวเราะเป็นภาษาใต้ภาษาใต้หน่อย
วะฮ่าตึม
นี่ก็เราวน เราวนมาถึงหลุมสิบเจ็ด สุดท้ายแล้วพาสามก็อยู่ประมาณสักเราตีหมุดน้ำเงินก็ประมาณสักร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเนาะครับผม
ครับ
แล้วเราก็เราก็จะฝากลาพี่ๆใน
ร้อยแปดสิบ
อี พี นี้ในหลุมนี้ไปแล้วกันนะครับ
โอ เคโอเค
แล้วก็ไปเจอกันดูถึงกรีนว่าใครจะโดนก็ ปิดกันตรงนี้แล้วก็เจอกันใน อี พี ต่อไปดีกว่าครับผม
อี พี ต่อไปโอเคครับกราบสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
ช่อง
ครับสวัสดี
ครับ
นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ใครจะปวดหลังเทปต่อไปก็
โอเค โอ้โบกี้ชนไปแล้ว ต้องออกไป ออกไป ไหลไม่ได้ ลงแล้วครับโอเค
ซ้อมไว้ก่อน
เยี่ยม
เอ้เมื่อกี้ใครโดนก็มาเลย
ขวาหมุนซ้าย
ซ้ายซ้ายคือทางไหนครับ
ซ้ายทางซ้าย
เอาละโอเค
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด มันเยอะแปด เก้า สิบ บ๊ายบายบ๊ายบาย
โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายเซแล้วเซแล้วเซแล้วนี่คือนี่คือคือสวิงสวิงไม่ลง